วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในสถานการณ์ Covid 19 ประเภทของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดทำโครงงานวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชื่อเรื่อง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โครงงานวิทยาศาสตร์ บูรณาการตามแนวสเต็มศึกษา STEM Education ซึ่งการสอนแบบโครงงานเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียน เรียนรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งตามความสนใจของผู้เรียนอย่างลุ่มลึก โดยผ่านกระบวนการหลักก็คือ กระบวนการแก้ปัญหา ผู้เรียนจะเป็นผู้ลงมือปฏิบัติ เพื่อค้นหาคำตอบด้วยตนเอง ซึ่งเป็นการเรียนรู้จากการมีประสบการณ์ตรงจากแหล่งเรียนรู้ของนักเรียน โครงงานวิทยาศาสตร์ที่เราจะนำมาบูรณาการตามแนวสเต็มหมายถึง กิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ที่นักเรียนคิดลงมือปฏิบัติ เรียนรู้ต่อปัญหาที่สงสัยอยากรู้โดยนำหลักการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ เจตคติทางวิทยาศาสตร์มาใช้จนโครงงานสำเร็จ และมีจุดมุ่งหมายของการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ที่บูรณาการกับแนวสเต็มศึกษา 1. เพื่อให้นักเรียนใช้ความรู้และประสบการณ์เลือกทำโครงงานวิทยาศาสตร์ที่ตนเองสนใจ 2. เพื่อให้นักเรียนมีเจตคติทางวิทยาศาสตร์ และเห็นคุณค่าของการใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการแก้ไขปัญหา และ 3. เพื่อให้นักเรียนมองเห็นแนวทางในการประยุกต์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในแต่ละท้องถิ่นนำมาใช้ ผู้สอนจึงได้บูรณาการโครงงานวิทยาศาสตร์กับแนวสเต็มศึกษา มาใช้บูรณาการภายในวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ ซึ่งสเต็มศึกษานั้นเป็นแนวทางในการจัดการศึกษาที่บูรณาการจากวิชาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ที่มุ่งแก้ไขปัญหาที่พบเห็นในชีวิตจริง เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต ทักษะชีวิต การสร้างสรรค์ และเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในอนาคต การจัดกระบวนการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษา เป็นการเรียนรู้ที่นักเรียนคิด และลงมือทำแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของนักเรียน เพื่อให้ได้ใช้เทคโนโลยีซึ่งเป็นผลผลิตจากกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม จะช่วยให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะการคิด การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการสื่อสาร ซึ่งทักษะดังกล่าวนี้เป็นทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ผู้สอนสามารถจัดการเรียนรู้โดยใช้วิธีการจัดการเรียนรู้ตามสภาพจริง ให้ผู้เรียนได้เผชิญกับปัญหา และแก้ปัญหาโดยคำนึงถึงบริบทแวดล้อมที่สัมพันธ์กับความเป็นจริงของนักเรียน ซึ่งเป็นการเรียนรู้ที่มีความหมายต่อผู้เรียนเป็นอย่างยิ่ง กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จนนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้จากบริบทที่เป็นจริง ลักษณะสำคัญของสเต็มศึกษาประกอบด้วย 5 ประการสำคัญ ได้แก่ 1. เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้บูรณาการความรู้ และทักษะของวิชาที่เกี่ยวข้องในสเต็มศึกษาในระหว่างการเรียนรู้โครงงาน 2. มีการท้าทายผู้เรียนให้ได้รู้จักแก้ปัญหาเอง หรือเราตั้งสถานการณ์ที่ผู้สอนกำหนดขึ้นมา 3. มีกิจกรรมกระตุ้นการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของผู้เรียน 4. ช่วยให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 ผ่านการทำกิจกรรม หรือสถานการณ์ที่ผู้สอนกำหนดให้ และ 5. สถานการณ์หรือปัญหาที่ใช้ในกิจกรรม มีการเชื่อมโยงในชีวิตประจำวันของผู้เรียน หรือการประกอบอาชีพในอนาคต บทบาทของครูผู้สอนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โครงงานวิทยาศาสตร์ บูรณาการตามแนวสเต็มศึกษา 1. จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 2. ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ทำงานกลุ่มด้วยตนเอง จัดกิจกรรมที่หลากหลาย 3. ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวสเต็มศึกษาที่ท้าทายความรู้ความสามารถของนักเรียน และให้นักเรียนใช้ การแก้ปัญหาโดยใช้สถานการณ์ที่เป็นปัญหาในโลกปัจจุบัน 4. จัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้ผู้เรียนเกิดการอยากแสดงออก และรู้จัก การกล้าคิดกล้าทำผู้สอนจะต้องจัดสภาพบรรยากาศให้น่าเรียน น่าสนุกสนาน 5. จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ ที่บูรณาการตามวิชาต่างๆ 6. จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบใช้โครงงานเป็นฐาน โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ทำงานตามระดับทักษะที่ตนเองสนใจและที่มีอยู่ และ 7. ประเมินกระบวนการทำงานของนักเรียนและผลงานของนักเรียนโดยใช้วิธีการที่หลากหลายให้ข้อมูลย้อนกลับในเชิงบวก ผู้สอนจะให้นักเรียนนำเสนอผลงานชิ้นที่สมบูรณ์ และจะจัดเตรียมสถานที่ให้นักเรียนนำเสนอผลงานแสดงต่อบุคคลทั่วไป ผลงานกลุ่มไหนโดดเด่น จะได้รับความสนใจ จากผู้ประเมินจะได้รับคัดเลือกเพื่อให้ได้รับเกียรติบัตร ซึ่งครูผู้สอนมีการพัฒนาการจัดกิจกรรมสเต็มศึกษา บูรณาการให้เข้ากับโครงงานวิทยาศาสตร์อย่างต่อเนื่อง ภายใต้แนวคิดที่ว่าจะต้องสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อเพิ่มพูนทักษะการเรียนรู้ การคิดวิเคราะห์ กระบวนการแก้ปัญหาและการทำงานเป็นทีมให้กับนักเรียน รวมถึงผู้สอนมีการจัดกิจกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน ให้เห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี อีกทั้งครูผู้สอนมีการพัฒนาการจัดกิจกรรมสเต็มศึกษา ให้บูรณาการกับวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์อย่างต่อเนื่อง ภายใต้แนวคิดที่ว่าจะต้องสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพิ่มพูนทักษะการเรียนรู้ การคิดวิเคราะห์ กระบวนการแก้ปัญหาและการทำงานเป็นทีมให้กับนักเรียน และผู้สอนจัดกิจกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน ให้นักเรียนเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ซึ่งผู้สอนนำเทคนิควิธีการสอนตามแนวทางการจัดกิจกรรมวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ มาใช้ในการจัดกิจกรรมกับผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ